สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ มีคนจับตามองคุณอยู่ เขาเป็นใคร แล้วเพราะอะไรเขาถึงจับตามองคุณอยู่ มีสองกองให้เลือกนะคะ นี่ก็คือกระต่ายน้อย ถือป้ายกองที่หนึ่ง อันนี้ก็คือกองที่สอง หรือว่าสะดุดตากองไหนก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Death แปลว่า เขาไม่อยากสูญเสียคนรักดีๆอย่างคุณไปทั้งจิตใจดี มีเมตตาธรรม แล้วยังเป็นคนที่แบบจิตใจงาม สวยงาม น้ำใจงดงามทั้งภายนอกและภายในใจ และยังเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาดูเปิดเผยจริงใจใส่ซื่อบริสุทธิ์ แล้วเพราะความที่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบไปทลายกำแพงรักของเขา ให้เขาแบบหายความทุกข์ความเศร้าออกไป จากที่เขาอาจจะเคยแบบกลัวที่จะสูญเสียคนรัก แบบคุณไปได้อีกนั่นเองก็คือจากที่เขาอาจจะเคยแบบกลัวการพลัดพรากจากลาก็ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาต้องรู้หัวใจของตัวเองก่อน เพราะว่าคุณอาจจะไปเอาชนะมาในหัวใจของเขาได้แล้ว จากที่เขาอาจจะเคยแบบสูญเสียรักไปในอดีตก่อนเก่าทำให้เขารู้ว่า ยังมีใครที่ยังรู้สึกรับรู้หัวจิตหัวใจเขาได้ ที่รู้ซึ้งถึงหัวใจเขาแบบรู้ลึกรู้จริงนั่นก็คือคุณ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบมีจิตใจจิตวิญญาณที่อาจจะรับรู้ความรู้สึกของคนรักของคุณได้ ก็คือคุณมีเซนส์สัญชาตญาณบางอย่าง ที่คุณอาจจะรู้ว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ดีอีกคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าอาจจะไปเคยให้คำปรึกษาในด้านของความรักก็ได้ ที่คุณก็คือไปทลายกำแพงความรักของเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าหมดทุกข์หมดเศร้าเสียใจรู้สึกกลับมาแบบมั่นคงได้ ก็เพราะมีคุณที่รู้ใจเขาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง และยังเป็นความรักที่แบบจิตใจดีมีเมตตาธรรมแบบเป็นคนที่แบบเหมือนแบบเขาสัมผัสได้ว่ารักเขาจริงจริงใจต่อเขา แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีงาม ทั้งภายนอกและภายใน ที่คุณ อาจจะต้องเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของคุณว่าอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ ที่อาจจะเป็นคู่รัก จากอดีตชาตินะคะ น่าจะเป็นคนใหม่นั่นแหละ แต่ว่าแม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นคนใหม่ แต่ว่าอาจจะมีการ อาจจะถูกพลัดพรากจากลาหรือว่าคุณได้จบกันไปแล้ว เพราะคุณอาจจะกลับหันมารักตัวเองแล้ว อาจจะกลับมาดูแลหัวใจของตัวเอง ดีพอแล้ว แล้วเขาก็ อาจจะ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ว่าถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันก็ขอให้คุณนั้น มีใจให้กับเขาเช่นกัน ที่เขา จะกลับมาให้ความ จริงจังชัดเจนกับคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรม อย่างแน่นอน เพราะว่า คุณนั้นเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ที่ มีศีลเสมอกัน คู่พ่อพระแม่พระทั้งคู่ ที่เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาทั้งคู่ แต่ว่า เพราะความที่อาจจะเก็บ กดความรู้สึกเอาไว้ และเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับในความจริง ก็คือเป็นคนที่ยอมรับความจริงยาก และเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ยอม ตื่นรู้ ในความเป็นจริงว่ายังมีคนที่รักและจริงใจต่อเขา ที่เป็นคุณนั่นเอง ที่คุณจะสัมผัสได้ คนที่ คุณอาจจะ ถูกพลัดพรากหรือว่าจบกันไปก่อนหน้านี้ แต่คุณกับเขาก็ยังมีใจ ที่รักเชื่อมโยงถึงกันอยู่ เป็นคู่ศีลเสมอ คู่ที่แบบ มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันและกัน ต่อหัวใจแหละ แต่ว่า ยังไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง เพราะอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่อยากจะเริ่มต้นบ่อย แล้วก็ อยากจะให้แบบ เป็นคนสุดท้ายที่เขาจะตัดสินใจเลือกเป็นคู่ครอง ที่เขากำลังจะตัดสินใจให้ความชัดเจนกับคุณ อีกไม่นานนี้ที่เขาจะเปิดใจ ให้คุณรู้ แต่คุณก็น่าจะรู้อยู่ลึกๆอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเขาเป็นใคร แล้วคุณจะต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหัวใจของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอย่างไรคุณก็เปิดใจบอกกับเขาไปอย่างนั้น เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นอาจจะเป็นคนที่ ดู อ่อนไหว ไม่ค่อยมั่นใจใน ตัวเองสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่ เข้าใจใน คนรักมากกว่าที่คนรักจะเข้าใจในฝ่ายหญิง เพราะฝ่ายหญิงอาจจะดู ไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่ แต่ฝ่ายชายนะเป็นคนที่ เปิดใจตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่จริงจังหวังแต่ง แล้วก็ยัง เป็นคนที่ พูดตรงไปตรงมาแต่ว่าอาจจะ แค่ ยังไม่กล้ายอมรับความจริงไม่อยากจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ก็เลยอาจจะมีปัญหาให้กับ คุณทั้งคู่ ก็คือ ได้จบกันไป ที่เขาก็คือไม่อยากจะจบ เขารู้ว่าไม่อยากจะสูญเสียคุณไปได้เพราะ มันหาไม่ได้แล้วคนดีๆอย่างคุณ ดีทั้งข้างนอกข้างใน แล้วยังเป็นแบบแบบเหมือน เส้นทางที่แสงสว่างให้กับเขาให้เขาแบบ กล้าลืมตาขึ้นมาดูโลกแห่งความเป็นจริงว่ามีคุณนั้นเป็นคนที่รู้ใจที่รอเขาอยู่ ที่เขาจะให้ความซื่อสัตย์ กับหัวใจของตัวเองแล้วเขากำลังตัดสินใจคุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน หรือถ้าคุณอาจจะคิดว่าคุณนั้นเป็น ที่สอง ของกันและกันอยู่ก็คือเป็นตัวเลือกของกันและกันอยู่ในตอนนี้ที่เขายังไม่ตัดสินใจที่จะ เลือกใคร เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจเพราะเขาเป็นคนที่ตัดสินใจช้าก็คือ เป็นคนที่แบบ ใช้แบบ เหตุและผลทิฏฐิในการแยกแยะเปรียบเทียบก่อน กับอีกคนก็ได้ เพราะเขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวคุณเพราะฝ่ายหญิงเป็นคนที่แบบ เข้าถึงยาก แต่คุณก็ น่าจะมี เซนส์สัญชาตญาณบางอย่างที่ทำให้เขารับรู้ว่าคุณเป็นคู่ของเขา ไม่งั้นเขาคงไม่อยากจะสูญเสียคุณไปได้อีกหรอก เขาก็ต้องคิดอย่างนั้นเหมือนกันแล้วเขาอาจจะ ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ว่าให้คุณนั้นเปิดใจให้กับเขาที่เขาจะได้พูดคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมาคุณก็ต้องเปิดหัวใจด้วย เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ เคยแบบ สูญเสียคนรักไปหรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่รักความถูกต้อง เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจ คุณจะรู้สึกว่า ตั้งแต่ มีคุณเข้ามาเขารู้สึกว่าชีวิตเขาเหมือนเปลี่ยนไปแบบ สดใสมากกว่าเดิมจากที่ ชีวิตที่แบบเคยทุกข์เท่าทุกข์เศร้าเสียใจตายทั้งเป็นได้ฟื้นคืนกลับมามีชีวิต มาอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงได้ ก็เพราะมีคุณ ที่เป็นคนรู้ใจทำให้เขา กล้าตื่นขึ้นมายอมรับกับทุกสิ่ง ก็คือคุณเอาชนะมารในหัวใจของเขาได้แบบใสๆ คุณก็รู้อยู่ในใจแล้วว่าเขาเป็นใคร ที่เขาจะเปิดใจให้กับคุณได้รับรู้อย่างแน่นอนที่คุณจะได้รับความยุติธรรม มาพร้อมกับความถูกต้อง แล้วก็ถูกใจแล้วก็เป็น นับจากวันนี้ไปคุณจะเป็นวันใหม่ๆของกันและกัน ที่ฟ้ากำลังจะเปิดทางสว่างให้กับคุณแล้วที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณและเขาได้ขอไว้ คุณจะได้สำเร็จสมหวังได้คืนดีกัน อยู่ที่คุณนั้นต้องเปิดใจ คุณจะต้องเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณว่าเขาคนนั้นก็รักคุณเหมือนกัน เช่นกับคุณที่คุณคิดเพราะว่าเป็นคู่ เหมือนเป็นคู่ ที่แบบ คู่ที่เหมาะสม คู่ควร ยุติธรรม ถูกต้อง มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเหมือนตามระเบียบแบบแผนที่คุณเคยคิดคุณวางเอาไว้ก็ได้ หรือเขาอยากจะได้คนแบบนั้นก็ได้ ที่จะคิดแบบสลับกลับกันก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือฝ่ายหญิงน่ะน่าจะเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงในทุกสิ่งของฝ่ายชาย เหมือนเป็นคนที่แบบเข้าใจเขามากที่สุด เขาก็เลยไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนั่นเอง นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ คิดดีคิดบวกเข้าไว้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ที่เขาจับตามองคุณอยู่ เพราะว่าเขาคิดว่าคุณนั้นเป็นคู่ของเขา เพราะเขาจะรู้สึกเหมือนแบบผูกพันกับคุณไวมาก รู้สึกว่า คุณพูดคุยกันอะไร เขาก็รู้สึกว่าทำให้เขารู้สึกเหมือนหลงไหลได้ปลื้มในความเป็นคุณ เหมือนถูกคุณนั้นต้องมนต์ใส่เขาทำให้เขาทั้งรักทั้งหลง ทั้งแบบอยากจะได้มาครอบครองเป็นเจ้าของคนเดียว อยากจะหยุดหัวใจไว้ที่คุณคนเดียวแล้ว จากที่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบดูเหมือนเจ้าชู้ มีแบบคนมาแบบลุมล้อมห้อมรักเขาเยอะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะรักใครได้จริงใจหรือว่าหมดใจเท่ากับคุณคนเดียวเท่านั้น เขารู้สึกว่า ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เขาจะตัดสินใจที่อยากจะหยุดอยู่ที่หัวใจไว้ที่คุณ เหมือนคุณนั้นมีเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้เขาหลงรัก รักแบบคลั่งไคล้ในตัวคุณมาก รักแบบอยากจะได้มาครอบครอง รักแบบลุ่มหลง เขาคิดว่า เหมือนแบบ คุณเป็นคู่กันเหมือนโลกใบนี้สร้างมาให้คุณกับเขาได้คู่กัน ที่แม่หมอสัมผัสได้นะคะ เขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ แต่คุณนั้นก็คือเหมือนว่า ก็คือหาไม่ได้แล้วในโลกใบนี้ที่จะเหมือนคุณ ทั้งเป็นคนที่ดีมีเมตตาธรรม และจะเป็นคนที่แบบเชื่อในบุญและกรรมในการกระทำที่ส่งผล เพราะอาจจะด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนดีดีงามพระรามเก้านี่แหละเขาก็เลยรู้สึกว่าใครๆมาพูดด้วยก็รู้สึกว่าหลงไหลคลั่งไคล้ในความเป็นคุณ ที่แบบ มีความดีมีความ แซ่บเผ็ดร้อนในตัวเองรู้สึกว่า ทำให้เขารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจรู้สึก เร่าร้อนในหัวใจ รู้สึก อยากจะได้ ทั้งตัวและหัวใจ คุณมาครอบครองมาเป็นเจ้าของคนเดียว ที่เขาก็สร้างให้คุณกับเขาได้มาเป็นคู่กัน ที่เขากำลังคิดกำลังวางแผนอยู่ว่าจะทำอย่างไรที่จะได้ เปิดใจให้กับคุณได้รับรู้เขาอาจจะหลงรักคุณมานานแล้วหลงรักในความเป็นคุณ ที่อาจจะเป็นคนที่ โลกสวยด้วยน้ำมือของตัวเองก็คือแบบ อยู่ได้ด้วยตัวเองรักตัวเองดูแลตัวเองได้ดีมีพลังงานที่แบบ ดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเสพติดคิดมากคิด มายวกวนไปเวียนมาในชีวิตในหัวสมองว่าจะทำอย่างไร เหมือนถูกคุณ ต้องมนต์ใส่ทำให้เขาแบบหลงรักทำให้เขารู้สึกคิดมากกังวลใจว่าจะทำอย่างไรจะให้ คุณนั้นอยู่ในชีวิตของเขาให้ได้ แล้วคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ พูดคุยสื่อสารกันได้ทุกเรื่องราวเหมือนเป็นคนที่เข้ากันได้ดีมาก ทำให้เขารู้สึกว่า โปรดปรานเป็นคนพิเศษ ในใจของเขาที่เขาไม่เคยคิดไม่เคยสัมผัสได้ เหมือนแบบเป็นอะไรที่คลิกกันมาก ก็คือถูกคอถูกใจพูดคุยได้ในทุกเรื่องราวเข้ากันได้ดีแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยไม่คิดว่า ยังเป็นคนที่แบบ คารมดีอารมณ์ดีทำให้เขารู้สึก หวั่นไหวกระชุ่มกระชวยหัวใจทำให้เขารู้สึก หัวใจเต้นรัวทำให้เขารู้สึกว่า หวั่นกลัวว่าจะสูญเสียคุณไปได้ยังไงก็ไม่รู้ในในความคิดแม่หมอ เพราะว่าเขาอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ว่า กลัวว่าจะมีใครมาทำให้แบบ ที่จะมาดึงคุณ ออกไปจากชีวิตของเขาก็ได้ที่เขาอาจจะ หลอกตัวเองว่าไม่ได้รักคุณก็ได้นะคะเพราะว่าแม่หมอดูความรู้สึกน่าจะเป็นประมาณนั้น ก็คือเหมือน อาจจะพูดแบบ แกมหยิกแกมหยอก ว่า เป็นแค่เพื่อนกันหรือมีความสัมพันธ์ที่แบบยังคลุมเครืออยู่ตอนนี้เพราะอาจจะด้วย หลายอารมณ์หลายบุคลิก ของคุณทั้งคู่ก็ได้ ก็เลยทำให้รู้สึกต่างคนก็ ทำให้เขารู้สึกสับสนหัวใจ แต่คุณนั้นเป็นคนที่มั่นคงนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ปกป้องตัวเองได้ดี เหมือนถ้าสิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวมากเกินไป คุณก็อาจจะยับยั้งหัวใจของตัวเองไว้ ว่าอาจจะ เขาจะมาหลอกคุณหรือเปล่าในความคิดฝ่ายหญิงที่คิดแบบนั้น เพราะว่าคุณนั้นอาจจะเจอ คนที่หลอกลวงหัวใจคุณเยอะ คุณอาจจะเคยแบบ สูญเสียไปเยอะจนคุณอาจจะรู้แล้วว่า ไม่อยากจะแบบ สูญเสียพลังที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณ คุณนั้นเป็นคนที่แบบไม่ไม่ได้หวั่นไหวนะคะ เป็นคนที่มั่นคงต่อความรัก แล้วก็เป็นคนที่แบบรักใครก็จะรักแบบ จริงจัง แล้วก็เป็นคนที่แบบ ทุ่มเทไปให้กับคนรักทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ส่วนมากอาจจะถูกหลอกมาเยอะนั่นเอง ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องคิด ต้องปกป้องตัวเองเอาไว้ ถ้าใครเข้ามาคุณก็เลยเหมือน เขาก็เลยแบบ คิด ว่าจะทำยังไงให้คุณนั้นแบบ กล้าเปิดใจ แล้วก็เขาอาจจะลองแบบกล้าแบบ เสี่ยงกล้าท้าทายหัวใจของตัวเองสักครั้งหนึ่งก็ได้ ที่เขาอาจจะวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณในตอนนี้ น่าจะอยู่ จากโลกโซเชียล หรือคุณอาจจะคุยกันผ่านสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ คุณจะรู้สึกว่า เป็นคนที่แบบ พูดจาแบบหวานหูดูไพเราะ น่าจะเป็นคนที่ เอาใจเก่งกันทั้งคู่ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เป็นคนที่เอาใจเก่ง แล้วก็เป็นคนที่วางตัวเองได้ดี มีความแบบ สวยหล่อเลือกได้ก็ได้ ก็เลยทำให้เขาคิดแบบ กลัว กลัวว่าจะ มีใครแบบ มาดึงคุณออกไปจากชีวิตของเขา เพราะความที่คุณเป็นคนที่แบบ เข้ากับทุกคนได้ดี ไม่ว่า ใครจะ เป็นคนแบบไหนคุณก็จะเข้าใจรับรู้ได้ เพราะคุณเหมือนเป็นคนที่แบบผ่านโลกมาเยอะ ก็คือเข้าใจในชีวิตมาก ก็เลยทำให้ ใครเข้ามาก็รู้สึกว่าเหมือน ไม่กล้าที่จะหลอกตัวคุณได้ เขาก็เลย ยังคิดอยู่ว่าเขาจะตัดสินใจ วางแผนบางอย่างอยู่ ที่จะเปิดเผยใจให้กับคุณได้รับรู้ คุณน่าจะได้รู้อีกไม่นานนี้ที่เขาจะเปิดใจ ที่อาจจะมาพร้อมกับ เขาอาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ให้แบบดลบันดาลให้คุณกับเขามาเป็นคู่กันก็ได้ แต่จริงๆแล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่แบบ โปรดปรานคู่ที่แบบ เป็นคู่แบบรักที่แบบ รักแบบลุ่มหลงในตัวกันและกัน รักต้องการ เหมือนโลกใบนี้แบบ อยากจะให้มีคุณกับเขาเพียงสองคนเท่านั้นในความคิดของเขา ที่เขาก็สร้างคุณกับเขาให้มาเป็นคู่กันนั่นแหละค่ะ แต่อาจจะด้วยความที่ อยู่ห่างไกลกันคนละที่ มีเวลาไม่ตรงกัน หรืออาจจะมีความที่แบบอยู่ต่างชาติ มันก็เลยทำให้คุณกับเขา ยังไม่สามารถที่จะมาพบมาเจอกันก็ได้ แต่มันเป็น ชะตากรรมบางอย่าง ที่เรา ที่เขากับคุณอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่คุณกับเขา ได้มาพบมาพูดมาคุยสื่อสารกันรู้สึกว่า เหมือนอาจจะหลงเสน่ห์คำพูดจาของคุณด้วยก็ได้ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีดีครบ ทั้งพูดจาดี มีเสน่ห์ มีความ เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ ในรูปแบบที่ใครๆก็อยากจะได้มาเป็นครอบครัวคนรัก ใครๆก็ปรารถนา อยากจะให้มาเป็นคนที่โปรดปราน หรืออยากจะให้ฟ้านั้นโปรดปรานประทานให้ คุณนั้นเป็นของเขาที่เขาอาจจะคิดแบบนั้น ที่เขาอาจจะไปขอกับปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวยังไงคุณก็จะได้รู้ เขาจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา เขาน่าจะเก็บรายละเอียดในความเป็นคุณอยู่ ก็ได้ นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ